ไม่ปวดไหล่
โอ้จริงเหรอคะ
โอ้อันนี้จริงป่ะครับเนี่ย
ใช่ไม่น่าเชื่อเลย
ไม่เชื่อ
กระเป๋า F-STOP ที่เพื่อนๆหลายคนบอกว่ามันช่วยลดอาการปวดหลังและไหล่ วันนี้เราไปดูกันดีกว่าครับว่ามันสามารถลดอาการปวดหลังได้จริงไหมครับ
จริงปะเนี่ย มันเบามากเลย สบายมาก เนี่ย ชิล
เพราะมันรับน้ำหนักได้ไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักเกินไปอ่ะ ยังได้อยู่ยังได้อยู่สบายมากเลย
โอ้จริงเหรอคะ ไม่น่านะคะ เพราะว่ามันรู้สึกเบามากเลยค่ะ
เบากว่าที่คิดเลยฮะ รู้สึกว่ามัน support ไหล่เนาะ
ใช่ใช่
เออ น่าจะเหมาะกับเอาไปขึ้นเขาอะไรเงี้ย
มันไม่หนักเลยอะฮะ ตอนแรกนึกว่าเป็นแบบเสื้อผ้าหรือว่าอะไรเงี้ย
รู้สึกว่ามันไม่ค่อยรั้งตรงเนี้ย
ใช่เพราะจริงๆกระเป๋ามันดีไซน์ออกมา
ใช่มันจะแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันจะช่วย support แทนตรงนี้ด้วยมากกว่า
มาแล้วครับเพื่อนๆ จากที่เราทดสอบกันไปนะครับ อย่างที่รู้คือกระเป๋า F-STOP ตัวนี้ครับ มันช่วยลดอาการปวดหลังและไหล่นะครับ จากการที่มีอาการกดทับนะครับบริเวณหัวไหล่และแผ่นหลังของเรานะครับ ซึ่งถือว่ามีประโยชน์มากๆสำหรับคนที่เป็นนักเดินทางนะครับ ช่างภาพต้องสะพายอุปกรณ์ต่างๆ ไปถ่ายรูปนะครับ ซึ่งกระเป๋า F-STOP ใบนี้นะครับเขามีการออกแบบนะครับให้มีการกระจายน้ำหนักที่ดีมากนะครับ น้ำหนักจะไม่ถูกกดลงที่หัวไหล่และที่หลังของเรานะครับ ช่วยลดอาการปวดหลังและไหล่แน่นอนครับ เพราะว่าการออกแบบให้มีโครงเหล็กภายในนะครับ และการรักษา balance ของตัวกระเป๋านะครับ ช่วยเราสามารถสะพายได้เป็นระยะเวลานานมากขึ้นด้วยครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากทดสอบด้วยตัวเองนะครับ ว่ากระเป๋าใบนี้พอขึ้นหลังแล้วเป็นยังไง มาเจอกันได้เลยครับที่ Camera Maker ครับเพื่อนๆ